ครับคำถามต่อไปนะครับจากกทมนะครับพี่น้องจากกรุงเทพมหานคร มีด้วยกันสองคำถามนะครับ มุสลิมขายน้ำหอมได้หรือไม่
ครับ
น้ำหอมอาจารย์
น้ำหอมได้มุสลิมขายน้ำหอมได้ไม่มีปัญหาเลย
น้ำหอมได้สบาย อ่า
นบีเคยบอกเปรียบเทียบเอาไว้นะว่า
เพราะว่า ครับ
อุปมาของคนที่ มีเพื่อนดี
อืม
นะครับกับอุปมาของคนที่มีเพื่อนไม่ดีเนี่ยเหมือนกับคนขายน้ำหอมเพื่อนดีเนี่ยเหมือนกับคนขายน้ำหอม
ครับ อ๋อ
ไปนั่งกับคนขายน้ำหอมเนี่ยจานมีขาดทุนไหม
อืม
ไม่มีเลยดีกว่า
มีแต่ความหอม
น้อยที่สุดเนี่ยได้เดี๋ยวได้กินยัสมิน
ครับ อ่าเดี๋ยวเข้ามาป้ายให้แล้ว
กินมะลิเอ่อเดี๋ยวกินโรสกินกุหลาบกินอะไรต่างๆมีแต่เรื่องเดี๋ยวก็ได้กินนั้นเดี๋ยวก็ได้กินนี่มีแต่เรื่องของหอมๆทั้งนั้นเลย
อืม ดีๆทั้งนั้นเลย
ดีๆทั้งนั้นเลยหรือบางทีเราอาจจะซื้อ ซื้อน้ำหอมนั้นมาก็ได้ของหอมมาใช้ที่บ้าน
ครับได้ของดีมาด้วย
มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยหรือบางทีเขาอาจจะฮัดียะห์ให้มาอัลฮัมดุลิลละห์
บางทีเขาอาจจะแถมให้หน่อยป้ายให้หน่อย
อ่าอ่าน้ำหอมได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ใครเป็นคนขายแล้วก็ขายที่ไหนน่าจะบอกด้วย
อ่า
เพราะว่า
จะไปซื้อให้อาจารย์
ไปถามอย่างเงี้ยบางทีมันไม่นั่นไง
อืม
บางทีมันถามไม่หมดแล้วผมกลัวว่า
อืม
อ่าอาจารย์ซิดดิกบอกว่าได้ที่แท้คุณไปขายเนี่ย
น้ำหอม
เปิดร้านฮิญาบก็ไม่คุ้ม
โอ้โห
แล้วก็น้ำหอมเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่อะไรนะต้องคือผู้ชายขายนั่นแหละดีที่สุดนี่ทีนี้เราเนี่ยบางที
ขายน้ำหอมผู้หญิงอาจารย์
ก็ผู้หญิงบางทีตามห้างนะมีแต่ตรงคุมฮิญาบขายอ่ะ
อืม
มีไหมอาจารย์ยาซินผมไม่เคยเห็นนะ
ตามห้างมันยากหน่อย
อาจจะมีบ้างนะแต่ว่า
หาอาจจะมีครับ
เนี่ยที่ซีคอนที่เราไปเดินดูเนี่ยที่โรบินสันที่เดอะมอลล์บางกะติดังกะปิเดอะมอลล์รามอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันก็มีผู้หญิงขายแล้วก็ผู้หญิงแต่งตัวยังไงอ่ะ
อืม
มีไหมที่จะคุมฮิญาบเนี่ยผมกลัวตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านแต่งตัวยังไงขายเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปบอก
ไม่ได้หมายความว่าเออโทรศัพท์มาถามแล้วอาจารย์ยาซีนคนถามอาจารย์ทิดิกตอบว่าอาจารย์ทิดิกบอกว่าขายผู้หญิงขายน้ำหอมได้แต่มันต้องถามให้ครบนะ
ก็ อ๋อ ครับ
ไอ้น้ำหอมเนี่ยมันขายได้แต่คุณคุณไปขายนะไปยังไง
ว่ามัน อ่าคือในสภาพของคุณเนี่ยเป็นยังไง
ใครเป็นคนขาย กลัวเหลือเกิน <laughs> ครับ
<laughs> คุณแต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่า
อืมครับครับครับ
ไม่ใช่แต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้วก็ไปขายแล้วก็มาบอกว่าเอ้ยเราอาจารย์บอกให้ขายได้
อืม เล่นเล่นถามหน่อยๆพอเราตอบว่าผมตอบนะตอบเรื่องซื้อขายน้ำหอมนะว่าฮาลาลในหลักการอิสลาม
ครับ อ่า
แต่ไม่ได้ตอบว่าพี่น้องไม่ได้คุมฮิญาบแล้วไปขายน้ำหอมยืนตามห้างแล้วมันจะได้นะไม่ใช่นะ
ครับ
ครับครับ
ครับครับ ครับอีกคำถามนะครับอาจารย์
ครับ
เวลาใส่ พี่น้องถามว่าเวลาใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย
อืม
แล้วอาบน้ำละหมาดเนี่ยจะจะซ่อมไหมสมบูรณ์ไหม
อุลามะส่วนใหญ่บอกว่าได้นะ
อืมคอนแทคเลนส์
แม้ว่ามันเป็นมันเป็นอะไรนะเป็นเออ เขาเรียกว่า เป็นอะไรเขาเรียก อะไรนะอุปกรณ์สมัยใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม เป็นเป็น
และการที่เราล้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามีบทบัญญัติให้ล้างในตาด้วยนะ
ครับ
ตาเราก็หลับอยู่แล้วเวลาล้างหน้าที่เปลือกตาเนี่ยล้างซะเปลือกตาเนี่ยแต่ข้างในตาเนี่ย
อืม
ผมไม่เคยเจอหะดีษว่าต้องล้างด้วยนะ
คือต้องไปถูถู
ไม่ใช่ข้างในนั้นข้างในเปลือกตาข้างในอ่ะไอ้ตาดำเนี่ย
ข้างในเปลือกตาใช่ไหม อ๋อ
มันไม่ต้องล้าง
ครับ
นะครับซึ่งมันคงไม่มีของสกปรกอะไรหรอกนะ
ครับ
ถ้ามีของสกปรกนะก็เปลือกตาเราน้ำตาเราเนี่ยมันจะขับออกมาโดยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วไม่มีอะไรที่เป็นแม้แต่ฝุ่นนิดเดียวเนี่ยลองเข้าไปดิในตาเดี๋ยวน้ำตามันจะออกมันเป็นการขับออกโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อืม โอ้โห เคือง คือเข้าไปนิดนึงเคืองแล้วเจ็บตาแล้วแสบแล้ว
เคืองแล้วใช่ <laughs> คือในตาเนี่ยไม่มีบทบัญญัติให้ต้องเปิดตาแล้วไปล้างหรือว่าต้องเอาน้ำยาน้ำยาล้างตาเนี่ยล้างเข้าไปไม่ใช่นะอาบน้ำละหมาดไม่มีบทบัญญัติแบบนั้นเพียงแต่ว่าที่เปลือกตาเนี่ยข้างบนข้างล่างใช่ไหม
ครับ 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 อืมครับ
ล้างให้เกลี้ยงเท่านั้นเอง
ครับ
นั้นสายของแทดเลนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อาบน้ำละหมาดแล้วไม่ต้องถอดล้าง
อืม
นะครับวัลลอฮุอาลัมนะครับ
ครับครับก็นะคอนแทคเลนส์ใส่ได้นะครับไม่เป็นไรใส่แล้วก็ สามารถที่จะอาบน้ำละหมาดได้ไม่เป็นไรครับ ยาซากัลลอฮุค็อยรอนครับอาจารย์
ครับ